Darcy ปรับใหม่โคตรโกงถึงขั้นต้องแบนจริงไหม เดี๋ยววันนี้ยิงเองจะพาทุกคนไปดูเลย และสำหรับใครที่มองหานะคะ ที่เติมปองสุดคุ้มนี่เลย Golden เติมเกม มีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลายนะคะ สามารถเลือกได้หลายช่องทางในการเติมด้วย พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้า พูดถึงข้อเสียก่อนนะคะ แบบเดิมอะ skill หนึ่งถ้าเรากดนะคะ จะไม่ตกเป็นเป้าหมายอีกฝั่งจะโจมตีไม่ได้เป็นเวลา หนึ่ง วินาที จะเห็นได้จากเมื่อเรานะคะใช้ skill เข้าป้อมนะคะ ป้อมก็จะไม่ยิงเรา ซึ่ง จี เอ็ม นะคะก็ได้ทำการปรับใหม่นะคะ สามารถโดนล็อกเป้าโจมตีได้ จะเห็นได้เลยนะคะว่าเมื่อหญิงกด skill นะคะ แล้วเข้าไปในป้อมป้อมก็จะยิงค่ะอันนี้ปรับแล้ว ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Darcy โกงนะคะ นั่นก็คือ skill ติดตัว แบบเดิมเมื่อเราออกจากการต่อสู้เกจพลังจะหายไปทันที แบบนี้เลยค่ะ จี เอ็ม ก็เลยทำการปรับใหม่นะคะ เกจพลังจะไม่หายไปนะคะ ซึ่งเราก็สามารถสะสมเกจพลังได้ตลอดทั้งเกมนะคะเนี่ย
除了
อย่างที่หญิงยกตัวอย่างให้ดูเลยจะเห็นได้เลยว่า
这个宇宙还存在许多奇妙的世界。
เกจพลังนะคะ เมื่อเราเดินก็ไม่หายไปนะเมื่อออกจากการต่อสู้ การสะสมเกจพลังก็น้อยลงค่ะจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ปรับใหม่เหลือ หนึ่งร้อย อันนี้คือหญิงเปรียบเทียบให้ดูนะคะ แบบที่ยังไม่ปรับกับแบบปรับแล้ว คือแบบเดิมมาเกจพลังกว่าจะเต็มนะคะ ใช้เวลานานมากแต่ว่าแบบใหม่จะเห็นได้เลยว่า การเก็บเกจหรือว่าพลังงานสีแดงๆใต้หลอดมานานะคะ มันจะไวขึ้นกว่าแบบเดิมเป็นอย่างมาก ซึ่งไฮไลท์ของมันจะอยู่ที่ ulti เนี่ยแหละค่ะทุกคน ทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่า ulti patch เดิมน่ะ มันต้องใช้ให้โดนศัตรูนะคะ อย่างน้อยหนึ่งตัวถึงจะ warp มาได้ และถ้าสมมติเราใช้ไม่โดนใครเลยนะคะ ก็จะไม่สามารถ warp ได้ จี เอ็ม ก็เลยเห็นใจนะคะ ก็เลยทำการปรับใหม่นะคะ ปรับให้เหมือน Darcy ที่เข้ามาตั้งแต่แรกนะคะ คือ ulti อะไม่ต้องโดนเป้าหมายใดก็สามารถ warp ได้ค่ะ แบบที่หญิงทำให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยคือ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้โดนใครทำให้ Darcy นะคะ มีข้อดีเป็นอย่างมากนั่นก็คือ การเก็บเกจที่ไวขึ้น skill สามที่สามารถ warp ตรงไหนก็ได้ แล้วทุกคนชอบการปรับแบบนี้หรือเปล่าติดตามและคอมเมนต์บอกกันได้นะ